รู้สึกยังไงบ้างครับที่
รู้สึกเหนื่อยฮะเฮ้ยอีหยังวะ ดูจากไฟแล้ว
ร้อนนะร้อนนะ
โอ้ โอ้ นี่คุณได้บอกผมก่อน
ผมโดนด่า
คุณเป็นดาราใหญ่คุณต้องมีการเตรียมการบ้างเด้
ผมโดนด่าแน่นอน
คุณหน่องเอ้ยคุณหน่องไม่ไหวแล้วคุณ
ครับสวัสดีครับทุกคนมาทำอะไรกันตรงนี้ดูนะฮะโอ่งนะครับโอ่งหลังจากที่เราไปซื้อมาจากที่ราชบุรีนะครับและวันนี้เรียกว่าเปิดศักราชนะครับเป็น อี พี แรกนะครับที่จะนำโอ่งของเราที่ไปซื้อมาเนี่ยนำไปนะฮะ collab ครับผม <laughs> คือเอาจริงตอนนี้ผมเพื่อนไม่ค่อยมีครับ
เพื่อนไม่ค่อยมีครับ
ผมก็เลยเอาโอ่งนะฮะพาไปหาเพื่อนๆนะครับไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับ
มาเล่นด้วยกันนะครับ
และวันนี้นะครับเราจะพาไปนะครับไปหาพี่บี้นะฮะพี่บี้เดอะ มันไม่มีคนอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บี้เดอะสกาเนี่ยนะครับผมวันนี้เรานัดเขาไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาโอ่งไปนี้นะฮะไปที่สตูเออเดี๋ยวมันจะมีพวกที่ต้องเตรียมไปคือเตานะฮะแล้วก็มีถ่านแล้วก็มีพวกอิฐต่างๆที่เอาเอาเอาไว้รองก้นโอ่งนะครับขอไปเตรียมตัวเพิ่มนะฮะเดี๋ยวจะขนโอ่งอันนี้ไปลืมบอกไปวันนี้ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมวันนี้เราจะไปอบอะไรกันเดี๋ยวไปดูที่นู่นว่าเอาอะไรไปอบกันโอเคไป มาแล้วครับตอนนี้ครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงนะฮะที่สตูครับสตูดิโอพี่บี้นะฮะนี่สตูเดอะ กาฟิล์มนะครับ โอ่งพร้อมของพร้อมถ่านพร้อมทุกอย่างพร้อมขาดพี่บี้ครับพี่บี้ไม่พร้อมเดี๋ยวเข้าไปตามกันแล้วยังไงเนี่ยยกคนเดียวเหรอ มึงช่วยกูไหมกูว่าเดี๋ยวให้พี่บี้มายกดีกว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับผมติดต่อเขามาแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆโผล่มานะผมคุยกับเขาไปแล้วไป โอ้โอ้ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอีกทีหนึ่งฮะอ๋อพอมีกล้องเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเหรอ
ครับผม
สวัสดีครั้งครับผมพี่บี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตามสบายครับผม
ครับผม
ไม่ได้เจอกันนานผมขอนั่งนะ
ไม่เจอนะโอ้ยินดีครับยินดีครับ
ผมขอนั่งนะพี่ยืนก็ได้ฮะ
ฮะโอเคครับ
ไม่
สรุปใครเป็นแขกเขาเนี่ย
แต่ว่าผมก็ได้ติดต่อเข้ามาก่อนแล้วใช่ไหมฮะก็เลยมา
อ่าแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะฮะ
เขาไม่ได้บอกเอาไว้เหรอ
ไม่ได้บอก
จริงเหรอไม่ได้บอกไว้เหรอ
บอกว่าพี่หน่องมาพี่หน่องมา
ก็คือผมจะไปเตรียมอุปกรณ์แต่ว่าไม่มีคนช่วย
อ๋อโอเค
ทำไงดีครับ
เดี๋ยวผมไปช่วยเองครับเดี๋ยวผมไปช่วยเองเดี๋ยวผมไปช่วย
ทำไมฮะ รบกวนหน่อยนะฮะ
คุณเอาอะไรมาฮะคุณหน่องฮะคุณเอานี้มาเหรอฮะ
ใช่ครับ จะเอาถ่านนะฮะมาเผาฮะสตู
โอ้โห โอ้โหอย่าเลยให้ผมทำงานเดี๋ยวอ๋อ
นี่ครับ เป็นโอ่งเป็นโอ่งที่ผมไปซื้อมาจากราชบุรีครับ
อ๋อ โอ้
ปกติเนี่ยผมไปทำเอ่อเรียกว่าทำโอ่ง
อือฮึ
อบอาหารผมเคยอบกุ้งอบไก่อะไรพวกพวกนี้มาแล้วผมอบอยู่คนเดียวเนี่ยมันเบื่อ
อ่า
อยากมีเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยมาหาเพื่อนเป็นได้คนแรกเลยก็คือพี่บี้นี่เอง
โอเค โอเค
นะฮะแต่ว่าณตอนนี้คือผมเนี่ย
จัดมา
ยกลงคนเดียวไม่ได้ครับ
<laughs> โอเคเอาเลยลอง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 ไอ้ชาวเมืองเรียกคนมาช่วยดิ โอ้แตกมีแตกเนี้ย
ครับ
เอาไปตั้งนะ
ไปเลยฮะ จะเป็นทรงประมาณนี้ฮะ
อ่า
วางเสร็จเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้แต่ประเด็นคือที่ผมเอามาให้ทำเนี่ยผมเคยทำแล้ว
อือฮึ
ผมก็จะไม่ทำอีก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น
ต้องให้ผมทำโอเคเอาลองดูผมไม่เคยทำฮะ
ถูกต้องครับ <laughs>
ถือเป็นครั้งแรกของผมแล้วกันนะฮะ
ระหว่างที่เราจุดไฟเนี่ย วัตถุดิบที่จะมาทำเนี่ย
อยู่ไหนฮะ นี่คุณเลียปาก <laughs> นี่คุณเลียปาก <laughs> อะไร
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
เอา
ผมจะมาค้นตู้เย็นอันเล็กๆของพี่ๆข้างหลังบ้านนั่นน่ะได้ไหม
มันจะมีเหรอ
ผมไม่รู้ผมขอไปดูก่อนขอใช้ตู้เย็นหน่อยครับ นี่ฮะ
อ๋อ
มีไรใช้บ้างไหมครับ
อันนี้พวกปลาเค็มพวกไก่เนื้อนะฮะ
โอ้พวกนี้เคยทำหมดแล้วเคยทำหมดแล้วพวกนี้ผมพูดเล่นจริงๆผมมีเตรียมมาแล้วผมเตรียมมาแล้ว
หมู นะฮะ อ๋อเออคุณต้องเออต้องมีคุณเป็นดาราใหญ่คุณต้องมีการเตรียมการบ้างเด้
ผม ผมโดนด่าแน่นอน ผม ผมโดนด่าแน่นอน
นี่ ปลาหมึก
ปลาหมึก
อบได้เหรอ
อยากรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมให้พี่บี้ทำเลยผมไปยืนดู
<laughs> จริงผมไม่เคยทำจริงนะเนี่ย ผมนี่แบบ มือใหม่มากอบโอ่งเนี่ย
ผมขอโทษทีพี่บี้พี่บี้ใส่เสื้อมาไม่พร้อมกับการทำอันนี้เลยนะฮะ
เฮ้ยผมขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
มีด้วยเหรอ
มีดิผมขอเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหม
ไม่ได้พูดเล่น
ไม่ได้พูดเล่นเอาจริง
อ้าวงั้นผมรองั้นผมรองั้นผมรอ
รอไปผมรอผมแป๊บนึงผมมาแบบเชฟเลย
ได้ โอ้โห
เชฟมาแล้วคุณน้อง
โอ้โห
เชฟมาแล้วฮะ ผมพร้อมผมขอขอแนะนำตัวผมหน่อยครับ
ฮะ ผมขอแนะนำตัวเอ่อ คนที่ผมพามาทำปลาหมึกให้ผมทานนะฮะคุณคือ
บี้เดอะสกาครับ
จบแล้วเหรอ
ครับ
จบแล้ว ทุกคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละผมมาดึง
หนึ่งครับ ครับ
subscriber จากพี่เขาเองแค่นั้นแหละ เธอ แนะนำตัวเลย
ค่ะ ชื่อออมค่ะ
ออมอะไร
ออมเดอะสกาค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเคยเห็นเธอในช่องบ่อยนะเธอชอบโดนคนอื่นเขาแกล้งใช่ไหม เออน่าสงสารจังเลยอ่ะ
สงสารจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่
ดูเสียงน้ำเสียงไม่ค่อยน่าสงสารเลย
น่าสงสารจังเลย ปกติคุณออมนี่เขาเป็นเป็นลูกมือป่ะครับทำเองกินเองฉัน
ปกติผมทำทำเองทำเองครับแล้วเขาก็ช่วยด้วย
ฉันบ่นไปเนี่ย อ๋อมีคนช่วยด้วย
บางอย่างใช่ครับเป็นผู้ช่วยด้วย
ดีจังเลยที่บริษัทเราก็ว่างๆอยู่ที่บริษัทเราก็ว่างๆอยู่
นะ
มาหาอุปกรณ์วัตถุดิบที่นี่แล้วเดี๋ยวมาหาทีมงานด้วยฮะ
ใช่ ใช่ผมมารับทุกอย่างครับตอนนี้ รู้รู้สึกยังไงบ้างครับที่
รู้สึกเหนื่อยฮะ รู้สึกเฮ้ยอีหยังวะ <laughs> มาถึงไม่ไม่แต่ผมทำอบโอ่ง
ไม่อันนี้คือพี่บี้เป็นคนแบบประเดิมเลยนะยังยังยังไม่มีคนเคยใช้เลยนะเนี่ย
อ๋อโอ่งตัวนี้ใช่ไหมเป็นเกียรติมากสำหรับคุณหน่องฮะ
ใช่ อุ้ย ครับ
เป็นเกียรติมากครับ
สำหรับผมเหรอ
ที่สุด เปรี้ยวอ่ะ
ทำไงอ่ะต้องเติม
อร่อยอร่อยอร่อย
เติมน้ำปลาลงไปอีกหน่อยนึง
อร่อยแล้ว อือ
อื้อหือ
อร่อยว่ะ อร่อยเลยอ่ะไหนไหนอุ้ยเรายังไม่ทำอันนี้เลยอ่ะน้ำจิ้มอร่อยแล้วอ่ะ
รสชาติรุนแรงมากอันนั้นเดี๋ยวรอไฟก่อนครับ เฮ้ยนี่ก่อนดิสรุปพี่บี้เขาเขาให้เธอเท่าไหร่
ไม่
ไม่ให้เหรอ
ไม่ให้ค่ะ
ให้ทำฟรีเหรอเราให้ให้ด้วยสองพันเดือนละสองพัน
พี่เขาซื้อตัวแล้ว
นี่คุณทำอะไรกันแล้วคุณน้องเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนเขา
เปล่าครับ ผมผมสอนการทำผักชีอยู่ครับ
อ๋อ
เขาถามค่าตัวเขาจะซื้อตัว
ใช่
มันใหญ่จัง
ปลาหมึกเหรอ
อะไร
ค่ะ
โอ้ช้าจัง
อ๋อน่าจะยิงตัวเองน่าจะเล่นตัวเอง
เออ โหใหญ่จริงๆนะ
ปลาหมึกเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณน้องเอ้ยคุณน้องยืนคุณจะดูดูจริงๆใจคอคุณจะยืนดูจริงเหรอ
จริงจริงจริงผมทำมาจนเหนื่อยแล้วเห็นพี่บี้ว่างๆอยู่ทำเหนื่อยซะบ้าง งานได้โตๆบอกตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ชึบ
ที่ผมไม่ทำมันไม่ไม่ใช่อะไรเพราะว่ามือผมอะมันไม่สะอาด ก็เลยไม่ไปจับไปจับ
คุณไปล้างก่อนไหมฮะ ผมมีก๊อกน้ำให้คุณนะตรงนู้นก็มีในครัวก็มี
ผมมาผมก็รบกวนพี่แย่ผมต้องไปใช้น้ำของพี่บี้อีก
นี่คุณบอกว่ารบกวนผมจะแย่นี่คุณเพิ่งรู้ตัวเหรอฮะ
เออ แล้วไม่ใช่ว่าพอพอทำเสร็จปุ๊บคนดูเยอะพี่บี้เอาไปทำนะ
เอาแน่นอน
อ้าวแน่นอน
ผม
แน่นอนคือ
ผมทำอบโอ่งผมก็ทำอบโอ่งในสไตล์ผมเหมือนกันคุณทองผมอาจจะเป็นโอ่งแบบโอ่งรัสเซียอะไรเงี้ยนำเข้าโอ่งมา
เฮ้ย
มันอาจจะแบบฉีกกว่าของคุณทำอ่ะ
เรียกผมด้วยได้ไหม ผมผมขอมาด้วยได้ไหม
ไม่ใช่สินั่นมันคือความไอเดียผม
เพราะว่าผมมีงบแค่นั้นเองไงผมผมมีมีงบแค่โอ่งราชบุรีไง
อืม อ๋อโอเค
อ่าระหว่างนี้พี่บี้ผมมีอะไรมามอบให้เผื่อว่าพี่พี่บี้อยากจะเอาไปทำคอนเทนต์
ให้ผมไปทำคอนเทนต์
ใช่นี่นี่ของแพงนะเนี่ยจากราชบุรีผมไปซื้อจากตรงนู้นมาเลยนะขับรถไปมาเลยนะเพื่อซื้อมาให้พี่บี้เลยนะ รับไปเลยโอ่งราชบุรี
เย้ ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะ ทำได้
อ่าฮะ
แต่อย่าไปทำโอ่งรัสเซียอย่าไปทำถ้าถ้าอยากทำไอเดียนี้
อ๋อ อ่าฮะเอาทำในนี้อ๋อโอเค
อันนี้ใช่
ครั้งหนึ่งเคยได้มาจากคุณหน่องนะฮะโอ่งราชบุรี
ครับ หลังจากนี้นะฮะเราจะมีการปิดฝากัน
อือฮึ
ปิดฝากัน
นานไหมฮะแล้วเราจะรู้ได้ว่ามันสุกแล้ว
ก็แล้วแต่พี่บี้เลยครับ ผมบอกแล้วผมไม่ทำไง
รออย่างนี้รออย่างเดียวเลยเหรอ
อ้าวพี่บี้อยากทำอะไรครับ
ไม่รู้เผื่อมันต้องแบบว่าเฮ้ยต้องเติม นี่บ้างเติมโน่นบ้างเติม
ถ่านโน่นนี่นั่นนะฮะ
เอ่อเติมกลิ่นเติม flavor เติม
ไม่มีไม่มีคือแค่อบโอ่งอ่ะมันมีกลิ่นของถ่าน ขะคลุ้งในนี้อยู่แล้ว
อืม แค่นี้
และตอนเนี้ยคือเราก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยอีกครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวกล้องเอาไป
อ๋อ
fast speed เอา
อ่า
ใช่
โอเค เพื่อ
fast speed ไง ขึ้นระหว่างเรารอเอางี้พี่บี้คิดว่าใช้เวลานานแค่ไหน
สุกนี่เหรอ
อืม
ดูจากไฟแล้ว
ร้อนนะร้อนนะ
โอ้ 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 นี่คุณได้บอกผมก่อนโอ้ โอ้ยมันร้อนมากเลย
ใช่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ที่คีบ้
โอ นี่คุณรู้ด้วย
ผมรู้หมดแล้วผมเคยทำมาหมดแล้ว
แต่คุณไม่บอกผม
นี่
อ๋อ
โอ้แต่ว่าลงไปปุ๊บแป๊บเดียวนะมือหมึกก็เริ่มแบบงอแล้วนะ
อืม
อ่ะเชฟครับ
ลักษณะนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ สามสิบเจ็ดจุด ครึ่ง
สามสิบเจ็ดจุดครึ่ง
ใช่ครับ
โอเคครับสามสิบเจ็ดจุดครึ่ง
อ่ะ สามสิบเจ็ดนาทีครับ
กับอีกครึ่ง
กับอีกครึ่ง
วินาที
ครึ่งนาที
โอเคครับ
โอเคครับ
ระหว่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมพาดูสตูผมนะกะนะฮะไหนๆก็มาแล้ว
อ่า ครับอืมไปฮะไปดูตูบีบี้กัน
นะฮะโอเคไป ครับผมกระจายกระจายกันอยู่ครับส่วนนั้นก็เป็นส่วนตัดต่อนะฮะทีมตัดต่อ
ครับ ครับ
อันนี้ของทีม production ก็จะเป็นทีมถ่ายนะทีมถ่าย
ครับ
อันนี้ก็บัญชี merchandise แล้วก็ อ่า creative
อันนี้คือมานั่งทำอะไรครับ
นั่งให้ดูเหมือนทำงานหรือแบบต้อนรับอะไรเงี้ยครับ
แค่นั้นเองเลย
ใช่ครับ เซตเซตเซตอยู่อืม
เซตใช่ไหม ทราบอยู่ครับทราบ
น้ำไหมพี่ กินได้ไม่มีแค่จริงๆกินได้กินได้ไม่มีแค่จริงๆ
เราเรากลัวพวกนาย ขอบคุณครับ
นะครับ
ให้มีคนถ่ายด้วยครับ
ยินดีครับ
พี่เอ้ยพี่คนนั้นก็มีอีกไปดิ
เนี่ยเป็นเพราะว่ามีกล้องใช่นะเป็นเพราะมี
ก็พี่ น้ำครับเหนื่อย
ดื่ม
นี่ก็สบายสบายหน่อยใช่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 พื้นที่โซนพักผ่อนโซนทำงาน
ขอเป็นจุดแยกของของช่องนี้
มีบอร์ดเกมมาเล่นได้มีการ์ตูน
เอายินดีครับยินดีครับ อืม
พื้นที่นี้ก็ใช้ถ่ายเยอะเหมือนกัน
ใช่ผมเคยเห็นถ่ายอะไรพวกแบบทำเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ใช่ครับทำหลายอย่างเลยร้านอาหารด้วย
อืม ผ่านไปแล้วประมาณสามสิบเจ็ดนาทีสามสิบหกนาทีกับอีกเกือบสามสิบเจ็ดแล้วนะฮะ
ครับผม อ่า ใช่ครับผมอ่ะ
พร้อม
น่าจะพร้อมสุกแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้พี่บี้ตอนที่ที่พี่บี้มีจับไอ้นี่แล้วมันร้อนอ่ะนะ
โอ้ อ่าฮะ
ผม insert ไม่ทัน insert ไม่ทัน
อะไรนะ
ผม insert ไม่ทัน
คุณจะบอกให้ผมจับใหม่เหรอ
ใช่ใช่
คุณก็ปล่อยผ่านมันไปแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้ปืนผมจับ
ไม่ช็อตช็อตเมื่อกี้คนเขาชอบไง
ก็เลยต้องแบบ
อืมก็เลยต้องเก็บใช่ผมต้องเก็บ
ให้ชัดๆขยี้นะ
ใช่ผมจะไปแบบภาพ slow เลยเอาละ
โอ้โห ขวนหรือมือมันพองเออ
พูดเล่นพูดเล่นไม่ได้จับไม่ได้เลยพี่ร้อนมากด้วยความที่เมื่อกี้เพิ่งเอาลงปิดประมาณแบบสิบห้าวิยังร้อนขนาดนั้นเลยใช่อันนี้คือไม่ได้แล้ว
เออ ใช่
เอาเหมือนมันโดนมืออีกเอาเอาเอา
ที่คุณให้คุณให้ผมเล่นเหรอ
ไม่ได้เล่นเดี๋ยวมันโดนมือ
ไม่โดนไม่โดนอ่า
ครับผมโอเค
อึ๊บโมโห
นี่คือทำเป็นนะแต่ไม่ทำ ไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่ไม่ได้เป็นของเชฟ
อืม
โอ้ย
น่ากินนก น่ากินนก
เฮ้ย
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้แต่ก็รู้ว่าเชฟไม่ทำร่วงหรอก
นะฮะปลาหมึกอบโอ่งคุกดินนะฮะ เกือบไปแล้ว
วางมือ
ระวังมือนะโอเคเหล็ก
โอเค โอเค
ชึบ มาเราหั่นเลยดีกว่า
เชิญครับ พี่บี้คิดว่าสุกไหม
สุกมาก พอดีละ
พี่บี้คิดว่ารสชาติมันจะต่างกับการทำปลาหมึกย่างปกติไหมฮะ
อืมน่าจะต่างแต่ไม่มากนะหุย
เหนียวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วคุณ
เดี๋ยวได้แสบเดี๋ยวได้แสบคางกันอะ
หุยอร่อย หน่อยคุณหั่นให้คุณ อืม
อืม อร่อย ไม่รู้อร่อยด้วยตัวของมันเองหรือเปล่านะแต่ว่า
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ
พอดีไม่ได้แห้งไม่ได้
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าดิบอะไรนะแบบพอดีเลยแหละ
อืม มัน
ผมบอกเลยแป๊บเดียวหมด
เพราะนั้นเราต้องรีบไปกินก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่แป๊บเดียวหมดเลยถ้าจะอร่อยแบบเนี้ย
น้ำจิ้มอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้
อร่อยเลยอ่ะ
เอออร่อยเลย
มาแล้วเอกมาแล้ว
เอาเอาเอาผักกา
มามามา
มากินอันนี้
<laughs> เอก
เอกพานุ เฮ้ย
มาดิ
มาแล้วค่ะคนนี้ของจริง
ของจริง
อยากได้ energy ต้องคนนี้
อร่อยเลยอ่ะ
ปลาหมึกอันนี้หมึกกล้วยบ้าง
ม่วง
อบโอ่ง
เฮ้ยเอาไปไหนเฮ้ยเอาไปไหนเฮ้ย
ได้ให้โอ่งมันอะ
เอาขอเอาไปทำคลิปต่อเลยพี่
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นให้ก่อน
ให้อร่อยมาก
เดี๋ยวหั่นให้ก่อน อร่อยมาก นี่แฟนคุณเหรอ
แฟนผมเองครับ
อ๋อเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ขอบคุณพี่หน่อง
ครับยินดีครับ
เหมือนมาเลี้ยงทีมงานเลย
โชคดีเอ้า
วันนี้
เขาไม่ได้บอกว่าว่าจะเก็บตังค์ เขาไม่พี่พี่ใครนะน้องเจเหรอเจเหรอ
เฮ้ย แต่เอ้ยเขาเก็บตังค์ว่ะ
ใช่
ใครกินบ้างเมื่อกี้เอ๊ะเรียก
ผมกินเองครับผมรับผิดชอบเอง
เฮ้ย เสียดูเอาบูดาบีจังวะ
นะ
อันนี้มาหาเรื่องให้เอก
เออ
ลดหุ่นอยู่
โชคดีจริงๆที่นี้มันอร่อยมันดันอร่อยขึ้นมา
ใช่
อืมไม่งั้น
ปกติคุณทำไม่อร่อยเหรอฮะหรือยังไง
ปกติคือมันก็อร่อยแต่แต่ว่ามันมันไม่แบบว้าวอ่ะอันนี้มันว้าวมากเลยอ่ะอืม
อ๋อ ใช่ เออ
อืมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บี้นะครับที่อุตส่าห์มาแวะแวะมาที่สตูผม
ครับผมก็เป็นเกียรติสำหรับผมมากนะฮะที่ได้มาเยี่ยมชม
นะครับ อืม ได้เดี๋ยวไว้ ถ้ายังไง
ดู
มีโอกาสพี่บี้แวะมาได้
ใช่ครับเดี๋ยวผม นะครั้งครั้งต่อไปผมก็จะเอาโอ่งของผมนะไปที่ ยูทูบเบอร์คนอื่นๆ
อืม
เอาไปลองทำกับเขาดู
ได้
ต้องขอบคุณหน่องมากวันนี้นะฮะ
ใช่ที่นี่ยินดีต้อนรับพี่บี้เสมอใช่ไหมออมเดอะสกา เฮ้ยเธอเธอเธอจะตบมุกเธอต้องแบบเฮ้ยเมื่อกี้สลับกัน เธอต้องไปนอนก่อน เธอต้องไปนอนก่อน โอเควันนี้ขอบคุณพี่บี้จริงๆครับที่เอ่อสละเวลามาให้ผม
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม ยินดีครับ
ครับผมเกือบครึ่งวันนะ
อือฮึ
นะฮะเดี๋ยวผมจะฝากรบกวนพี่บี้เซ็นที่โอ่งด้วย
อ่าได้เลย
อืมคือคือผมจะพาโอ่งไปไหนเนี่ยจะฝากให้คนเซ็นโอ่งเซ็นชื่อไว้
โอเค อ๋อ โอเคก็จะมีชื่อผมติดไว้ตลอด
ได้ครับ ใช่ถูกต้องจะพาไปเรื่อยๆอันนี้คือ
โอเคดีเลยครับ
ห้ามทำตาม มันอันตรายใช่
วันนี้คุณดักทางผมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมเตรียมทำแล้วนะ อบโอ่งเนี่ยอ่าฮะ
โอเคครับผมขอบขอบคุณมากจริงๆครับโอเคครับขอบคุณคุณออมเดอะสกาด้วยครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ นี่ลายเซ็นผมก็จะอยู่กับโอ่งอันนี้ตลอด
ไปตลอดกาลหรือไม่ถ้าเกิดว่า
ที่จะไม่ขาดออก
ผมไม่ขาดหรอกผมไม่พ่นทับ สวยงามครับผมขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่า อ่าพี่ๆฝากช่องเลยครับช่องผมนะ
ฝากช่องครับนะฮะ พี่กับการ
ช่องผมสิช่องผม
ฝากช่องของหน่องธนาด้วยครับผมนะฮะผม ผมมาออกกับเขาวันนี้ครับ นะฮะกด subscribe ด้วยครับผมนะสำหรับแฟนๆที่ดูนะฮะแฟนๆที่ดูวันนี้กด subscribe ด้วยครับ
ครับผมฝากช่องพี่บี้ด้วยครับ
ฝากช่องผมครับ
คงไม่ต้องหรอกคงไม่ต้องหรอก
บี้เดอะสกาครับผมนะฝากไปติดตามนะฮะแฟนๆพี่หน่องครับ
พี่หน่องพี่
ครับ
คลิปหน้าผมอยากให้แฟนพี่มา เป็นแฟนครับ ได้ไหมพี่
คุณกลับขึ้นห้องไปเลย
โอ้โหอยากเจออยากให้เจอ
คุณเอกพานุ โอเคโอเคโอเคครับ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย